การสอบตำรวจสายอำนวยการนะคะ พี่ปูสรุปมาแล้วเป็น 3 ช่วงค่ะ
ช่วงแรกนะคะก็คือช่วงสอบข้อเขียน ช่วงที่ 2 เป็นการทดสอบความสามารถเฉพาะตำแหน่ง และช่วงที่ 3 ค่ะ เป็นช่วงที่สอบบรรจุเข้ารับราชการค่ะ ในการสอบข้อเขียนค่ะในช่วงแรก พี่ปูกำหนดนะคะว่าเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือรายจ่ายที่แน่นอนต้องมีทุกคน และกลุ่มที่ 2 คือรายจ่ายที่ไม่แน่นอน บางคนมีบางคนไม่มี มาดูรายจ่ายที่แน่นอนกันก่อนค่ะ ที่ทุกคนจะต้องจ่ายเหมือนกันเลย ก็คือค่าสมัครสอบนะคะ และค่าบริการอินเทอร์เน็ตค่ะ ค่าสมัครสอบหรือธรรมเนียมการสอบนะคะ 550 บาท และค่าบริการอินเทอร์เน็ตของธนาคารกรุงไทย 30 บาทค่ะ อันนี้จ่ายเหมือนกันทุกคน เลขหนึ่งอย่างพี่จะแบ่งเป็นหนังสือหรือคอร์สติว บางคนเลือกลงคอร์สติว คอร์สติวก็จะมีหลากหลายราคาให้เราเลือกนะคะ หลายสถาบันการสอนกวดวิชา แล้วก็หนังสือก็มีหลากหลายเล่มนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย หรือบางคนไม่ได้ซื้อแต่หายืมเพื่อนหรือขอรุ่นพี่มา อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ ราคาไม่เท่ากันค่ะ และที่มีรายจ่ายแน่นอนอีกหนึ่งอย่าง คือค่าอุปกรณ์และค่าชุดเข้าสอบค่ะ ถ้าคนที่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะคะ เสื้อยืดสีอะไรก็ได้ แล้วก็กางเกงวอร์มค่ะในวันเข้าสอบ อุปกรณ์ก็คือดินสอปากกานะคะ ยังลบเข้าไม่ได้เนาะ มาส่วนรายจ่ายที่ไม่แน่นอนกันบ้างค่ะ ส่วนนี้นะคะ บางคนจะมี บางคนก็จะไม่มีนะคะ ก็คือค่าเดินทาง ค่าที่พัก ขึ้นอยู่กับว่าบ้านเรากับสนามสอบไกลกันขนาดไหน ถ้าอยู่คนละจังหวัดก็ต้องมีส่วนตรงนี้เพิ่มเข้ามา แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเดินทางกับอะไรด้วยนะคะ รายจ่ายสามารถคำนวณเองได้นะคะ แล้วก็ค่าที่พักก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกดีขนาดไหนหรูขนาดไหน ราคามันก็จะไปตามนั้นค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่บางคนจะมีหรือไม่มีนะคะ ก็คือค่าการรักษาพยาบาล ในส่วนที่เราบกพร่อง อย่างเช่นเหมือนพี่ปูก็คือลบรอยสักนะคะ ก็โดนไปหลายบาทเป็นหมื่นอยู่เหมือนกันหรือบางคนเพื่อนพี่นะคะมีระเบิดหูมาเป็นผู้ชายต้องไปเย็บ เพราะว่ากลัวจะสอบไม่ผ่าน อันนี้ก็มีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง <laughs> พี่ทำมาก็คือการทำฟัน ตอนนั้นทั้งอุดทุกอย่างอะค่ะ ก็หลายบาทอยู่นะคะ ลองไปสำรวจดูตัวเองนะคะ นี่คือในการสอบนะคะ ค่าใช้จ่ายในช่วงที่สอบเริ่มแรกเท่านั้นค่ะ เมื่อสอบผ่านข้อเขียนมาเรียบร้อยแล้วค่ะคราวนี้ละค่ะ ของจริงรออยู่เป็นด่านทดสอบความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะคะ ด่านนี้พี่ขอพูดเป็นวันๆไปนะคะ จะมีวันรายงานตัวนะคะ 1 วันก่อน แล้วก็มีมาตรวจแลบนะคะ 1 วัน มาตรวจร่างกาย 1 วัน ตรวจสุขภาพจิตอีก 1 วัน และอีก 1 วันวันสุดท้ายก็คือการสอบสัมภาษณ์ ตามนี้เลยค่ะ ใบนี้นะคะเป็นกำหนดการของรอบพี่ปูค่ะ พี่ปูจะเอาให้น้องๆได้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ กำหนดการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่สถานการณ์นะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางให้ดูนะคะ ของพี่เป็นสายสอบทศ3ค่ะทศ3คือช่างไฟฟ้าสื่อสาร ลองดูนะคะ วันแรกกำหนดการรายงานตัวเป็นวันที่ 13 มิถุนายน ปี 62 นะคะ พี่สอบได้เมื่อปี 62 สังเกตสถานที่นะคะ สถานที่จะเป็นโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ชุดก็ให้แต่งชุดสุภาพนะคะ ต่อมาหลังจากวันที่ 13 ค่ะ เป็นวันที่ 15 นะคะ เป็นทดสอบปฏิบัติการทางรถยนต์ อันนี้พิเศษเฉพาะสายทศ5นะคะ สายพลขับค่ะ ของพี่ไม่ต้องนะคะข้ามนี้ไปก็จะเป็นตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือการตรวจแลบค่ะ เป็นวันที่ 18 นะคะ สังเกตดูนะเมื่อกี้จากวันที่ 13 มิถุนามาเป็นวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ อันนี้ให้ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ รองเท้าแตะได้เลย ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ เป็นการตรวจแลบตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะอุจจาระวัดความดันนะคะ เอ็กซเรย์ปอด จะอยู่ในส่วนนี้ค่ะ พอผ่านการตรวจแลบไปแล้วนะคะ ก็จะมีนัดตรวจร่างกายนะคะ วันที่ 20 ค่ะ เห็นไหม18 แล้วมา 20 สังเกตดูนะวันนะคะ วันที่ 20 ที่ไหน วันที่ 20 เขานัดที่ราชภัฏพระนคร คนละที่กันแล้วนะคะ ไม่ใช่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะเห็นไหมไปอีกที่หนึ่งแล้ว อันนี้ก็ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการตรวจสุขภาพจิตค่ะ จาก 20 มาเป็น 22 มิถุนา คนละวันกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงเขตบางนานะคะ คนละที่กันอีกแล้ว ต้องวางแผนเดินทางกันยุ่งวุ่นวายมากเลยนะคะ ตอนนั้นแล้วพี่ไม่เคยอยู่ในกรุงเทพคนเดียวด้วย พี่ต้องเดินทางแบบดู Google Map เป็นว่าเล่นอะว่าต้องไปรถเมล์สายไหน หรือต้องนั่งรถไฟฟ้าสายไหน ต้องเดินทางกี่โมงถึงกี่โมง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ากรุงเทพรถมันติดมาก แล้วเราไม่เคยอยู่ ต้องวางแผนดีๆนะคะ พี่วันที่ไปรามอะค่ะ พี่พักอยู่บางเขนที่มอเกษตรบางเขนไปบางนาเกือบไม่ทันนะ พี่เดินหอบมากเลยอะเหนื่อยเลยอะ กว่าจะถึง เพราะว่ารถพี่จะนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อรถเมล์อันนี้ที่เป็นตรวจสุขภาพจิตใส่ชุดสุภาพนะคะ และอีกวันหนึ่งวันสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นการสอบสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์นี้จะเป็นสโมสรตำรวจของพี่นะคะ แต่ของน้องๆ เดี๋ยวกำหนดการมันจะมาวันที่น้องประกาศผลสอบข้อเขียน เขาจะแนบท้ายประกาศมาให้ว่าน้องจะต้องไปที่ไหนทำอะไรวันไหนใส่ชุดอะไรกำหนดการจะมาวันนั้นนะคะ วันที่ประกาศสอบข้อเขียน ให้น้องเตรียมวางแผนตัวเองให้ดีนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นค่าที่พักกับค่าเดินทาง ถ้าใครบ้านอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มีรถก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ส่วนนี้ก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าใครจะมาจากต่างจังหวัดแล้ว ต้องคำนวณเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ หมดไปหลายบาทนะคะ มันคนละที่คนละวันกันหมดเลยนะคะ หลักๆเลยที่เหมือนกันก็คือค่าตรวจสุขภาพจิตแล้วก็ตรวจแลบอันนี้ 1,670 บาทนะคะ ในปีนี้ แล้วก็มีค่าพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยค่ะ 100 บาท ในรอบ2นี้นะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าที่พักกับค่าเดินทางนะคะ เพื่อนพี่บางคนเนี่ยเช่าไว้ทั้งเดือนเลยนะคะ <laughs> เพื่อจะอยู่ไม่ต้องเดินทางไปกลับ เพราะบ้านพี่อยู่ใต้อยู่หาดใหญ่ เดินพี่นั่ง เครื่องบินจนแบบ เหมือนแอร์แล้วอะทุกอาทิตย์เลยอะลองคำนวณดูดีๆนะคะ ว่าใครใกล้แบบไหนต้องทำยังไง เหมือนของพี่จำเป็นเพราะพี่ต้องทำงานด้วย พี่ลางานมากไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าสอบติดแล้วยังไม่กล้าลาออกค่ะ และช่วงที่3ค่ะ ช่วงที่ประกาศผลแล้วและเราสอบติดบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจเต็มตัวนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมี การเดินทาง2รอบนะคะ ที่พี่สรุปมารอบแรกคือการมาเลือกตำแหน่งก่อนค่ะ พอเลือกตำแหน่งเสร็จแล้ว เราก็จะไปรายงานตัวเพื่อเข้ารับราชการนะคะ ณสถานที่ที่เราได้เลือกตำแหน่งไว้ เหมือนของน้องก็เหมือนกันค่ะ ของน้องๆสายพิสูจน์หลักฐานก็จะเลือกตามลำดับที่เราสอบได้นะคะ ใครสอบได้ที่1มีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ เหมือนตำแหน่งตอนนี้ผู้ชายมี 80 ผู้หญิงมี 20 นะคะ เขาก็จะให้ตำแหน่งเรามา และให้เราได้เลือกว่าจะเลือกลงที่ไหนอย่างไรนะคะ คนลำดับหลังๆก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ เมื่อสอบบรรจุได้แล้วนะคะ ก็มาดูรายจ่ายกันบ้างนะคะ รายจ่ายอย่างแรกก็เดินทางและที่พักนะคะ ที่เราเดินทางกัน 2-3 วัน วันไปเลือกตำแหน่งด้วย แล้วก็วันที่ไปบรรจุ อย่างที่2นะคะ อันนี้บางคนมีบางคนไม่มี ก็คือการเดินสายแก้บน พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็มีบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนะคะ ก็ไปแก้ให้เรียบร้อยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือค่าตัดชุดค่ะ ส่วนนี้ก็หลายบาทเหมือนกันนะ อย่างน้อยนะคะ 1ชุดก่อนที่จะต้องตัด นอกจากค่าชุดแล้วมันจะมีอุปกรณ์ accessory นะคะ รายละเอียดเยอะข้าราชการ แค่ชุดแรกชุดเดียวก่อนนะคะ ก็คือ1ค่าชุดแล้ว แล้วแต่ร้านว่าร้านไหนราคาเท่าไหร่ 2 กนกคอต้องสั่งทำ กนกคอก็คือสังกัดที่เราอยู่ ของน้องก็แล้วแต่ว่าจะอยู่สังกัดอันไหนที่เราเลือกนะคะ จะมีซ้ายมีขวา มีเล็กมีใหญ่ ไปสั่งได้ในตร.จะมีร้านอยู่ตรงแถวโรงอาหารนะคะ สั่งได้ที่นั่นนะ แล้วก็มีป้ายชื่อค่ะ มียศนะคะ มีแพรแถบ มีเข็มขัดค่ะ แล้วก็รองเท้า หมวกด้วยนะคะ อย่าลืมหมวกด้วย นี่คือ1ชุดนะคะ และบางหน่วยงานก็มีชุดของหน่วยงานอีกต่างหากนะคะ เหมือนของพี่ก็จะมีเป็นชุดช่างด้วยนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือตัดชุดข้าราชการก่อน แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้ครบชุดค่ะ ส่วนนี้ก็หลายบาทอยู่นะคะ รวมๆดู จะถูกจะแพงอยู่ที่น้องเลือกร้านนะคะ เกิน 3,000 ขึ้นไปอะค่ะ ทั้งชุด 3,000 4,000 เนี่ยเกินแน่ๆ สรุปค่าใช้จ่ายนะคะ ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลนะคะ การเดินทางเป็นแบบไหน พักที่พักแบบไหนยังไง ซื้อของถูกหรือซื้อของแพง แต่สิ่งที่ต้องจ่ายเหมือนกันก็จะมีค่าสมัครสอบ ค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าพิมพ์ลายนิ้วมือ ค่าตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจร่างกาย ตรวจสุขภาพจิตค่ะ ค่าชุดอันนี้ก็เลือกดูเอาเองได้ว่าจะถูกหรือจะแพงนะคะ ยังไง อยากจะฟังเรื่องอะไรแนะนำมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ มีน้องๆหลายคนนะคะ ถามเรื่องการฝึกอบรม ฝึกอบรมเราจะไปฝึกอบรมกันทีหลังนะคะ ขึ้นอยู่กับกำหนดการจากตร.เดี๋ยวเขาจะแจ้งเรามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนพี่ปูทำงานไป1ปีกว่าๆนะคะ ถึงจะได้ไป อบรม อันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างหากนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่นี้เราได้บรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ไม่นอกเหนือไปกว่านี้เท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีค่ะ มีอะไรนะคะก็พูดคุย จะสอบถามก็เข้าไปทักพี่ปูได้ในที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ ดูคลิปจบแล้วชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ